วันนี้เนี่ย มีเพิ่มเติมคือว่าเมื่อวานนี้ครูฝึกบอกว่าให้เราเก็บเก็บประเมินตัวเองก่อน ก่อนเอ่อช่วงที่เราเริ่มเริ่ม จริงตั้งแต่เริ่มตั้งแต่วันแรกแต่อันนี้พอดีทำมาครึ่ง ครึ่งทางแล้วก็ไม่เป็นไรครับก็เริ่มวันนี้แล้วกันนะวันนี้ผมจะเก็บสถิติตัวเองเพื่อประเมินว่าช่วงเริ่มต้นกับช่วงจบวันที่สิบห้าเนี่ยมันจะแตกต่างกันยังไง นะฮะ คือถ้าได้ผลเนี่ยมันจะควรจะดีขึ้นถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย สิ่งที่ผมจะต้องเก็บสถิติคือหนึ่ง ดูดูว่า ผมใช้ยางยืด กล้ามเนื้อ ช่วงบนเนี่ยแขนขาไหล่นะฮะ กับช่วงล่าง ช่วงเริ่มต้นกับช่วงจบโปรแกรมเนี่ยมันจะ พัฒนาไปยังไงนะวันนี้ผมจะเก็บสถิติ ช่วง วันนี้วันที่เก้าก็มาครึ่งทางไม่เป็นไรฮะครึ่งทางด้วยวันนี้ผมจะยืดได้กี่วินาทีนะครับผมเก็บสถิติออนไลน์ตอนนี้เลยไปไลฟ์ นะครับเริ่มตึ๊บ หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบหนึ่ง สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ ผมว่า ช่วงเริ่มต้นเอาสักหกสิบวินาทีก่อนแล้วกันครับเพราะว่าเข้ามากกว่านี้เดี๋ยวพอจบวันที่สิบห้าจะเป็นการฝืนตัวเอง <laughs> ก็เดี๋ยว เพื่อนๆ เป็นพยานครับวันนี้ผมทำได้หกสิบวินาทีสำหรับกล้ามเนื้อแขนนะฮะโดยการยืนยางยืด แล้วก็เดี๋ยววันที่สิบห้ามาดูกันว่า จะทำได้มากกว่านี้หรือเปล่าทีนี้ กล้ามเนื้อส่วนบนแล้วอันนี้มาดูกล้ามเนื้อส่วนล่างคือกล้ามเนื้อ ขานะครับ เขาบอกว่าใช้ยางยืดเอ๊ะเดี๋ยวนะ ดึงขาเหรอ อันนี้มันได้ข้างเดียวสิ โอเคไม่เป็นไรก็เอาข้างขวาเนี่ยข้างที่ถนัด ดูซิว่า วันนี้วันที่เก้าสิงหานะครับผมจะ ยกขา ยืดได้กี่วินาทีนะครับ เดี๋ยวนะครับเอาสองข้างดีกว่า <laughs> อันนี้ผิดถูกไม่รู้ฮะ ใช่อันนี้หรือเปล่า ลองดูอันนี้ก่อนนะฮะ จับเวลาเริ่มนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่น่าจะเป็นอันนี้ผมมันง่ายไปฮะ ลองอันนี้ น่าจะเป็นอันนี้ฮะดึงขา ก็ข้างที่ผมถนัดข้างขวา เริ่มนับใหม่ฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามหนึ่ง สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ เอาเอาแค่นี้พอแล้วกันครับเริ่มปวดเมื่อยปวดไม่ไหว ห้าสิบครับข้างขวาขาขวาห้าสิบอ้าวเราดูขาซ้ายครับเป็นไง จะสถิติไว้ฮะขาขวาห้าสิบ ขาซ้ายอ่ะให้เพิ่ม ตึ๊ดตึ๊ดใหม่ มันคง ตึ๊ดโอเค ขาซ้ายครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า และสี่สิบครับไม่ไหวแล้ว สรุปแล้วฮะสถิติวันนี้เก้าสิงหานะครับ ที่ตัวผม จำง่ายๆแล้วกัน เดี๋ยวไปจดทีนึงสำหรับวันนี้หก ช่วงบนคือกล้ามเนื้อแขน หกสิบวิ กล้ามเนื้อขาขวา ห้าสิบวิ แล้วก็กล้ามเนื้อขาซ้าย สี่สิบวิครับ โอเคจำง่ายๆครับ หกสิบ ห้าสิบ สี่สิบ แล้ว เดี๋ยวคงจะเก็บสถิติไปทุกวันทุกวันจนถึงวันที่สิบห้าแล้วเดี๋ยว มาดูสถิติ ของตัวผมเองว่า มันจะพัฒนาไปยังไงนะครับผม